คลิปนี้เรามาดูกันนะครับว่าจากข่าวเรื่องอาคเนย์ประกันภัยกำลังจะปิดกิจการเนี้ย เราในฐานะประชาชนจะต้องทำอย่างไรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีประกันหรือกรมธรรม์กับอาคเนย์ประกันภัยนะครับ อย่างเช่นผมเองก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งนะครับ จะควรจะต้องทำอย่างไรนะครับ ข่าวนี้นะครับก็คือเริ่มมาจากการที่ว่าเมื่อปี 2 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับอาคเนย์ประกันภัยก็ออกแบบประกัน แบบใหม่ก็คือเจอจ่ายจบนะครับ เพื่อรองรับการ เรื่องของโควิดนะครับ และจริงๆแล้วตอนนั้นก็คงจะคิดว่าโควิดน่าจะไม่ร้ายแรงขนาดเท่ากับ ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ นั่นก็คือว่าเขาคงคิดว่าน่าจะได้กำไรพอ แล้วก็ได้เบี้ยประกันมาเยอะพอสมควรนะครับ ระดับก็เกือบพันล้านเลยนะครับ แต่ สิ่งที่เขาคาดไว้นั้นผิด ก็คือว่าจริงๆแล้วอัตราการเคลมเนี่ยเยอะมากสำหรับเรื่องของเจอจ่ายจบบนโควิดนะครับ เพราะว่ามีคนติด เชื้อโควิด แล้วก็เป็นโควิดกันเยอะมาก ทำให้เขาต้องจ่ายเงินค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเป็นถึงเกือบเป็นประมาณ 9,000 ล้านบาทนะครับ ทำให้กิจการเนี่ยไม่สามารถไปต่อได้นะครับ ก็จริงๆแล้วสัญญาณมันมีการเตือนไว้นะครับ ก็คือดูจากอัตราส่วนทางการเงินของบริษัทได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบอกให้นะครับ ว่าเราจะดูยังไงนะครับ เพื่อจะเตือนตัวเองหรือว่าจะดูตัวเองก่อนนะครับ ว่าควรจะทำประกันกับบริษัทไหนนะครับ ถ้าอัตราส่วนตัวนี้มันชี้มีสัญญาณบ่งบอกนะครับ เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ แต่สำหรับครั้งนี้นะครับ การที่เขาจะปิดกิจการตรงเนี้ยเราควรจะต้องหนึ่งเลยก็คือมองหาบริษัทใหม่ที่จะมารองรับกรมธรรม์ที่เรายังไม่หมดอายุนะครับ เพราะว่าถึงแม้เขาจะ ยังไม่ได้ปิดกิจการโดยอย่างเป็นทางการ เพราะว่าเขาต้องรอคำอนุญาตจากคปภ.หรือคณะกรรมการควบคุม เรื่องของการประกันภัยนะครับ กับประกันชีวิตของประเทศไทยอยู่นะครับ แต่ว่าเพื่อ เซฟตัวเองนะครับ ถ้าเกิดเช่นมีรถที่เรายังมีกรมธรรม์ประกันกับอาคเนย์อยู่เนี่ยนะครับ เราควรจะต้องหาที่ใหม่โดยเร็วนะครับ มิฉะนั้นตอนที่เราจะเคลมตอนนี้ แม้ว่าทางบริษัทและคปภ.บอกจะเคลมได้ แต่อู่เขาอาจจะไม่กล้าเคลมให้เรานะครับ ดังนั้นนะครับ รีบหาบริษัทใหม่ที่จะมารองรับในช่วงที่กรมธรรม์ยังไม่หมดอายุนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบอกนะครับว่าจะดูยังไงนะครับว่าเอาบริษัทไหนบริษัทใหม่เข้ามาเนี่ยควรจะต้องดูตรงไหน และโดยเฉพาะ ตัวเลขมันไม่สามารถโกหกได้นะครับ อัตราส่วนทางการเงินเนี่ยเราสามารถจะตรวจเช็คได้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันนะครับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ